โอ้ยพ่อแม่น้องจ๋ามาเด้อจะเด้อมากินตำซั่วขนมจีนปูม้ากับสาวโคราชแซ่บๆหลายจ้าพ่อพี่น้องจ๋า มาจ้า เทเราจ้ะเงาๆจ้วๆโอ้ยพ่อพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพามากินตำซั่วขนมจีนปูม้าปลาร้าแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ผักเครื่องเคียงสาวโคราชก็มีชะอมจ้ะ มะระขมๆอำล่ำหอมๆของสาวโคราชเนาะชอบมากเลยจ้ะมะระ <laughs> บางท่านถามเนาะจ้ะเนาะว่า กินแล้วไม่ขมนี่ขมจ้ะแต่ว่าเวลากินกะกุ้ง กะกุ้งหรือตำส้มตำตำซั่วเนี่ยคือมันจะอร่อยมากจ้ะไม่ค่อยขมมากเนาะ แล้วแต่คนชอบจ้ะพี่น้องจ๋ามามาจ้ะ นี่จ้ะผักลวก กะหล่ำกะหล่ำลวกจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะมากินกับสาวโคราชเด้อขออนุญาตใช้มือจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ขออนุญาต อยากกินมากจ้ะ <laughs> ไม่ได้ลงคลิป ลูกชายก็ไม่สบายแล้วก็สาวโคราชก็ไปเรียนเนาะอ่ะมาจ้ะ อืม อืม เรียนด้วยทำงานด้วย เลี้ยงลูกด้วย <laughs> ภาษาไม่ได้ <laughs> เขาเลยส่งให้ไปเรียนจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า มาจ้ะ อืม หวานมาก อร่อยมากจ้ะ อืม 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 ปูมาก อืมหวานเจี๊ยบ อืม อืม ขมอยู่ด้วยจ้ะเด้อผมพี่น้อง ไม่ใช่มะระหวานเนี่ยนะมะระขม อือหือ ปูหวานมากพ่อพี่น้องอืม อืม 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 ปูแซ่บมาก อืม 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 มะระแซ่บมากอะ อืมพี่ปู วันนี้กล่องมันคือสว่างแท้เนาะพ่อพี่น้อง สว่างโพด ปกติมืด เปิดไฟหมดได้นี่ อืม อร่อยหลายพ่อพี่น้อง แซ่บหลายอ่ะ อืม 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 จะจวดวันเสาร์จ้ะพี่น้องจ้า วันเสาร์วันหยุด อืม อืม ประหยัด เหลือกำเดียว กินทีละยอดพอพี่น้องจ๋า ผักแพงหลาย อืม แซ่บหลาย ขาคือจะแกะทีหลังนะพี่น้องจ๊ะ กินตัวก่อน <laughs> อืม อร่อย อืม อืม เป็นคนที่ชอบกินมะระจ้ะ มะระชะอมเนี่ยอร่อย อืม อืม ขมจ้ะ แต่ว่า คนชอบมันเนาะ <laughs> อืม ไม่ได้ขมโดดจ้ะพี่น้อง ขมแบบกลมกล่อม ถ้าขมโดดก็กินไม่ได้คือกัน เนาะอืม อืม อืม ครับ ขา ขาปู แซ่บหลาย อืม อืม เนื้อหนาปึกลึก ปูมา อืม อืม ทั้งเม็ด อืม แสงสว่างจ้าแบบนี้ อืม อืม สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีไม่ใช่ทุกท่านจ้า